ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เผยภาพสุดแซ่บนะจัดทริปครอบครัวเที่ยวทะเลภูเก็ตลงใน IG ส่วนตัวสำหรับคุณแอน สิเรียมครับกับสามีจัสติน เทตและลูกสาวนนนี่ นนลนีย์ล่าสุดครับแอน สิเรียมก็พาครอบครัวมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับว่าทริปเที่ยวทะเลเนี่ยแฮปปี้ตอนนี้ก็อยู่ไทยยาวๆไปก่อนแล้วก็กลับมารับงานในวงการโดยมีลูกสาวมาเป็นผู้จัดการให้ครับ
ด้านนนนี่นะคะก็เผยว่ากลับมาอยู่ที่ไทยรับงานแล้วก็ดูแลคุณแม่เต็มที่ค่ะ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์กับสามีนะคะสถานะเนี่ยยังเหมือนเดิม ก็ยอมรับว่าคุยกันน้อยลง อนาคตจะเป็นอย่างไร เจ้าตัวบอกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะ
สถานะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าตัวของพี่เขาก็คือกลับไปตั้งสักพักใหญ่ ๆ แล้ว ก็คุยกันน้อยลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ก็ยังไม่ได้ plan อะไรอะค่ะ เพราะว่าเหมือนหลาย ๆ อย่างก็ตั้งแต่ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะแบบยังเอาแน่เอานอนไม่ได้มากกว่า
ก็ปรึกษาปกติอะค่ะเหมือนแต่ว่าด้วยความที่แต่ละคนก็โตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่กันเกิดขึ้นทั้งคู่อะนะคะก็ค่อยๆเติบโตกันเดี๋ยวรอดูว่า มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แต่ที่แน่ๆยังไงเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ